ก็สวัสดีกับนักลงทุนทุกท่าน วันนี้ก็กลับมาพบกับ โอ ดับเบิลยู ชี้ก่อนเกม สำหรับคู่ที่เราจะหยิบยกมาพรีวิวกันในวันนี้จะไปกันที่ฟุตบอลสวีเดนออสเวนคานนัดที่ สิบสี่ ของฤดูกาล จะเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฮาล์มสตัดจะพบกับทางด้าน เอ ไอ เค โซนา โดยทั้งสองทีมจะลงวัดฝีเท้ากันในช่วงดึกของวันจันทร์ที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้ช่วงเวลาเที่ยงคืนตรงตามเวลาประเทศไทย ที่สนามออจานวัตเมืองฮัมสตัดประเทศสวีเดน มาดูที่ฟอร์มและผลงานของทั้งสองทีม เจ้าบ้านฮาล์มสตัดตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับที่ เก้า ของตาราง ลงทำการแข่งขันไปแล้ว สิบสาม เกมชนะ หก และแพ้ไป เจ็ด ผลิตสกอร์มาได้ สิบแปด และเสียไป ยี่สิบสี่ ประตู ด้านผลงาน ห้า เกมย้อนหลังของพวกเขาต้องบอกว่าทำได้ไม่ดี ชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง ล่าสุดพวกเขาบุกไปพ่ายกับทางด้านมาโมมา ห้า ประตูต่อหนึ่ง โดยผลตอบแทนการลงทุนพวกเขาเก็บมาได้เพียงแค่เกมเดียวและผลสกอร์รวมก็เป็นโอเวอร์ไป สาม เกม ส่วนทางด้านผลงานในบ้านของพวกเขาก็ต้องบอกว่ายังไว้ใจได้อยู่ ห้า เกมหลังสุดชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง อัตราการชนะเกมในบ้านฤดูกาลนี้ของพวกเขาคือ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ โดยผลตอบแทนการลงทุนเกมในบ้านพวกเขาเก็บมาได้ สาม เกม และผลสกอร์รวมก็เป็นโอเวอร์ไป สาม เกม ทางด้านผู้มาเยือนอย่าง เอ ไอ เค โซนาตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับที่ สิบเอ็ด ของตาราง ลงทำการแข่งขันไปแล้ว สิบสาม เกม ชนะ ห้า เสมอ สอง แพ้ไป หก ผลิตสกอร์มาได้ ยี่สิบสี่ และเสียไป ยี่สิบเก้า ประตู ด้านผลงาน ห้า เกมย้อนหลังของเขาทำได้ไม่ดี ชนะ หนึ่ง แพ้ไป สี่ ล่าสุดก็เปิดบ้านพ่ายกับทางด้านคันมาไป สอง ประตูหนึ่ง โดยผลตอบแทนการลงทุนเก็บมาได้เพียงแค่เกมเดียว และผลสกอร์รวมก็เป็นโอเวอร์ทั้งหมด ส่วนเกมที่ต้องออกไปเยือนของพวกเขาก็ต้องบอกว่าย่ำแย่ ห้า เกมหลังสุดที่ออกไปเยือนชนะไม่ได้เลย อัตราการชนะเกมเยือนฤดูกาลนี้ของพวกเขาคือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ โดยผลตอบแทนการลงทุนเกมเยือนก็เก็บมาไม่ได้ ส่วนผลสกอร์รวมก็เป็นโอเวอร์ทั้งหมด มาดูที่ความพร้อมของทั้งสองทีม เจ้าบ้านฮาล์มสตัดวันนี้พวกเขามีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บเข้ามารายเดียวอย่างทางด้านนาฮิมโมฮัมเหม็ด ส่วนการจัดทัพวันนี้คาดว่าจะมาในรูปแบบ สี่ สี่ สอง โดยริมเส้นสองฝั่งก็จะเป็นกิลลี่เยอริสันและทางด้านมอร์แกนกราฟนา คู่กองหน้าก็จะเป็นทางด้านแบรดกอตเทอร์และทางด้านบินนี่อิงกาสัน ทางด้าน เอ ไอ เค โซนาวันนี้พวกเขามีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บเข้ามา สาม รายก็จะมีทางด้านอับดินฮาคินลานี อเล็กซานเดอร์เบรากีและทางด้านมาตินเอลิงเซน ส่วนการจัดทัพวันนี้ของพวกเขาก็น่าจะมาในรูปแบบ สาม สี่ สาม โดยริมเส้นสองฝั่งก็จะเป็นแมตต์เดอร์ เทอร์ทิเซนและทางด้านรุยโมเลสโต สามประสานแดนหน้าก็จะเป็นเบอร์ซันเซลิน่า โยฮันนิสปิต้าและทางด้านโอมานฟาราฟ สำหรับสถิติที่เคยเจอกันของเกมคู่นี้ ห้า เกมล่าสุดค่อนข้างจะสูสีกัน เกมล่าสุดที่เจอกันเป็นฟุตบอลสวีเดนออสเวนคานเป็นทางด้าน เอ ไอ เค โซนาเปิดบ้านเสมอกับฮามสตัดไป หนึ่งประตูหนึ่ง ผลตอบแทนการลงทุนฮามสตัดเก็บไปได้ สาม โซนาเก็บไปได้ สอง และผลสกอร์รวมก็เป็นโอเวอร์ไป สอง และอันเดอร์อีก สาม เรทการลงทุนของคู่นี้เปิดที่ เอ ไอ เค โซนาต่อ ศูนย์จุดห้า และสกอร์รวมอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า มาดูที่ความคิดเห็นส่วนตัวของฟุตบอลคู่นี้ ฮามสตัดพวกเขาออกฤดูกาลได้อย่างค่อนข้างดีด้วยการเก็บชัยชนะได้ สี่ และพ่ายไป สอง จาก หก เกมแรก ทำให้พวกเขาขึ้นไปรั้งอันดับที่ สอง ของแมตช์เดย์ที่ หก อย่างไรก็ตามตั้งแต่นั้นมาฟอร์มพวกเขาก็ตกต่ำลง พวกเขาสามารถเก็บได้เพียง หก แต้มจาก เจ็ด เกมหลังสุด โดยชนะ สอง นัดและแพ้ไป ห้า นัด ส่งผลให้พวกเขาร่วงลงมาอย่างรวดเร็วตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับที่ เก้า ของตาราง เอ ไอ เค โซนาพวกเขาก็เริ่มต้นฤดูกาลได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นเดียวกัน โดยไม่แพ้ใคร ห้า เกมแรกของฤดูกาลรั้งอันดับที่ สอง ในแมตช์เดย์ที่ เจ็ด แต่หลังจากนั้นผลงานของพวกเขาก็ต้องบอกว่าย่ำแย่ด้วย หก เกมถัดมาพวกเขาเก็บเพิ่มได้เพียงแค่ สาม แต้มเท่านั้น ทำให้ตอนนี้พวกเขารั้งอยู่ที่อันดับที่ สิบเอ็ด ของตาราง โดยผลงานของทั้งสองทีมณปัจจุบันก็ต้องมองว่าไม่ดีด้วยกันทั้งคู่ แต่ทางด้านฮามสตัดพวกเขามักจะทำผลงานได้ดีในบ้านตัวเอง ในขณะที่ทางด้าน เอ ไอ เค โซนาผลงานนอกบ้านย่ำแย่ ดูแล้วแม้ผลงานของทั้งคู่จะไม่ดีด้วยกันทั้งคู่ แต่ก็ยังเชื่อมั่นในเจ้าบ้านที่เมื่อพวกเขาได้เล่นในบ้านตัวเองก็มักจะทำได้ดี ดูแล้วอย่างน้อยพวกเขาไม่น่าจะแพ้ในบ้านตัวเองเป็นอย่างน้อย สำหรับคู่นี้ให้อยู่ไปที่ฮามสตัดโอเคกว่า และนี่คือพรีวิวที่นำมาฝากกันในวันนี้ หากท่านใดต้องการเข้ากลุ่มก็สามารถแอดไลน์มาได้ที่ แอท ที ดี แปด แปด หรือลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ